สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดดราม่าจนได้แพทพูดถึงเบนซ์เจอถามถึงพี่ยังเป็นแฟนอยู่มั้ย-เมนต์สนั่นทั้งสองทีมหลังจากแพท ณปภาออกมาโพสต์คลิปเมื่อวันที่ 25 ตุลาคมเล่าให้ฟังอยากเล่ามากเธอโดยเล่าถึงเหตุการณ์เพิ่งไปเช็คดวงกับหมอดูที่ดูไพ่เป็นประจำพบว่าไปดูล่าสุดไพ่ขึ้นมาดีมากและหมอดูทำนายว่าเดี๋ยวจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นหลังราหูย้ายจะมีสิ่งที่รอคอยทุกอย่างจะคลี่คลายและมีเรื่องน่ายินดีเกิดขึ้นสิ่งที่น่ายินดีตอนนี้มีสิ่งเดียวที่รอคอยและรอคอยมานานหลายปีแล้วมันเกิดขึ้นแล้วมันเกิดขึ้นเมื่อวานนี้แล้วจากที่เห็นในข่าวสิ่งที่รอคอยมานานมันจบและสิ่งใหม่ก็เกิดขึ้นจะมีสิ่งที่ต้องเรียนรู้เริ่มต้นใหม่เกิดขึ้นโดยแพทออกมาพูดถึงเบนซ์ เรซซิ่งหมายถึงข่าวดีการกลับออกมาของเบนซ์ เรซซิ่งนั่นเองงานนี้มีคอมเมนต์เข้ามาร่วมยินดีกับเบนซ์แถมเชียร์เบนซ์อีกด้วยอาทินี่เชียร์เบนซ์นะเขารักกันจนถึงวันที่จำเป็นต้องแยกจากเพราะคดีความยังไงก็เชียร์ให้กลับมาเริ่มต้นใหม่เป็นครอบครัวพ่อแม่แท้ๆอยู่ด้วยกันก็ดีกับเด็กคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าดีใจด้วยนะคะต่อไปนี้ขอให้มีแต่ความสุขค่ะคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าแพทจะกลับไปเริ่มต้นใหม่ชีวิตคู่กับแฟนคนนี้เหรอถึงบอกว่ามันคือสิ่งดีๆแต่งานนี้ก็มีดราม่าเกิดขึ้นจนได้เมื่อมีคอมเมนต์ถามถึงพี่ชานนท์หนุ่มข้างกายของแพทวัยอ่อนกว่า 14 ปีพร้อมทั้งถามแพทว่าจะกลับไปเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหรือเปล่าอาทิแล้วไงจะทิ้งพ่อพีเลยไหมคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าพี่รอยสักใจคอไม่ดีแน่นอนเลยงานนี้คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าดีใจกับครอบครัวเบนจริงๆค่ะแต่แม่แพทอย่าทำให้พ่อพีเขาเสียใจนะเป็นห่วงแม่เจอคนที่ตามแม่ทำทุกอย่างให้หายากนะคะเป็นต้นขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ